สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมทัวร์เมธีวัฒน์บุญทรัพย์ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Skytime ข่าวภาคค่ำ
ข่าวแรกนะครับไปดูลูกเสพยานะครับแล้วเพี้ยนครับแม่ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับมาจับลูกสาวตัวเองครับ เหตุเกิดบริเวณที่หมู่ที่เก้าครับใกล้กับวัดโคกลำดวนตำบล พรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก สาวคนหนึ่งครับ เสพยาบ้ามาหลายปีจนมีอาการทางสมอง ทำลายข้าวของนะครับแล้วก็จะทำร้ายแม่ตัวเองด้วยจนกระทั่งลูกสาวอีกคนหนึ่งเนี่ยต้องพาแม่หนีหลบไปที่บ้านญาติครับพอเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึงผู้หญิงคนดังกล่าวนะครับที่มีอาการทางประสาทนะครับก็นั่งพูดจาทักทายกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเหมือนคนปกติ ต่อมาเจ้าหน้าที่นะครับได้โทรติดต่อกับแม่ของผู้หญิงคนนี้ครับให้มาพูดคุยกันว่าจะให้นำตัวไปรักษาอาการที่โรงพยาบาลหรือไม่เนื่องจากเมื่อวานนี้นะครับก็ได้อาละวาดนะครับแล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่เนี่ยนำตัวไปสถานีตำรวจนะครับแล้วก็มีการเสียค่าปรับไปจำนวนหนึ่งร้อยบาทครับพอมาวันนี้ก็ได้ก่อเหตุอีกรอบนะครับแม่ก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับทางฝั่งคุณแม่นะครับก็ได้พาเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะครับไปดูในถังพลาสติกครับที่ลูกสาวได้นำยาบ้าจำนวนสองเม็ดมาซุกซ่อนไว้ครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับจึงได้เรียกตัวลูกสาวนะครับมาชี้จุดที่ซุกยาบ้าไว้นะครับแล้วก็ยอมรับสารภาพว่าเป็นของตนเองเจ้าหน้าที่จึงได้ควบคุมตัวนะฮะแล้วก็ส่งสถานีตำรวจภูธรเมืองนครนายกเพื่อดำเนินคดีต่อไปนั่นเองครับข่าวต่อมาครับไปดูขโมยนะครับที่ลักนะฮะตัดสายไฟนะครับติดต่อกันถึงสี่ครั้งนะครับคนร้ายไม่ทราบจำนวนนะครับมาลักตัดสายไฟนะครับที่อาคารพาณิชย์นะครับเป็นร้านณัฐวรรณซุกี้นะครับซึ่งเลิกกิจการไปแล้วเจ้าของจึงประสานงานนะฮะให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยสายตรวจรถจักรยานยนต์เนี่ยนะครับไปตรวจสอบยังพื้นที่พบกับชายผู้ดูแลอาคารพาณิชย์นะครับให้กับเจ้าของตึกนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดครับยืนรอเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่นะครับได้พาเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไปตรวจสอบร่องรอยที่คนร้ายเนี่ยนะครับไม่ทราบจำนวนเข้ามาลักตัดสายไฟในยามวิกาลครับ พบว่ามีการตัดสายไฟในหลายจุดเลยนะครับแล้วก็ทุกครั้งครับที่มาตัดสายไฟจะเข้ามาในช่วงดึกแล้วก็ทิ้งเศษกล่องปลั๊กไฟเอาไว้ให้ดูต่างหน้าและก็ต้องบอกเลยนะครับว่าทำแบบนี้มาแล้วสี่ครั้งสี่คราวครับคุณผู้ชมฮะทางเจ้าของก็เรียกว่าทนไม่ได้นะฮะก็เลยต้องเรียกว่า แจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาตรวจสอบและเพื่อที่จะดำเนินคดีต่อไปนั่นเองครับส่วนข่าวนี้นะครับเป็นการเตือนภัยนะครับกล้องวงจรปิดในร้านขายเคสมือถือที่ห้าง Big C Extra ครับสาขาปากเกร็ดนะครับจับภาพได้ว่ามีชายคนหนึ่งนะฮะทำทีเดินดูเคสโทรศัพท์มือถือในร้านแห่งหนึ่งครับซึ่งพนักงานร้านขายเคสโทรศัพท์มือถือนะครับได้วางมือถือทิ้งไว้ครับแต่ตัวเองเนี่ยหันหลังไปทำธุระครับพอสบโอกาสครับชายคนดังกล่าวก็รีบหยิบมือถือของพนักงานขายเนี่ยนะครับไปแล้วก็เดินจากไปโดยเร็วนะฮะส่วนตัวเจ้าของเองเนี่ยก็เรียกว่าตกใจครับแล้วก็ได้มีการแจ้งดำเนินคดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง ส่วนข่าวนี้นะครับไปดูงูเหลือมยักษ์ครับแอบเข้ามากินเป็ดของชาวบ้านนะฮะเหตุเกิดขึ้นที่บ้านแห่งหนึ่งที่ตำบลคลองนกกระทุงอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมครับมีงูเหลือมนะครับบุกมากินเป็ดในคอกหายไปจำนวนหลายตัวเลยพอเจ้าหน้าที่ปราบอสรพิษนะครับจังหวัดนครปฐมเขตบางเลนไปถึงเนี่ยนะครับก็ได้เข้าไปจับงูเหลือมตัวนี้นะครับโดยใช้เวลาประมาณสิบนาทีครับพอนำตัวออกมาได้ก็โอ้โหเรียกได้ว่าวัดความยาวได้ถึงสี่เมตรกันเลยทีเดียวครับจากนั้นได้นำงูเหลือมเนี่ยนะครับใส่กระสอบเพื่อเตรียมนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติที่อยู่ห่างไกลจากบ้านเรือนผู้คนครับเพื่อความปลอดภัยนั่นเอง
สำหรับพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายนะครับ รีบรีบส่งคลิปของท่านเข้ามากันเยอะๆนะครับ ทาง Skytime ข่าวภาคค่ำขอเป็นอีกหนึ่งแรงที่จะช่วยเหลือ พ่อค้าแม่ค้าทุกๆท่านในการเพิ่มช่องทางการขายให้ฟรีเลยนะครับ โดยท่านสามารถส่งคลิปความยาวไม่เกิน หนึ่ง นาที บอกรายละเอียดของสินค้าและบริการที่จะชวนคนให้มาซื้อนะครับ บอกช่องทางการติดต่อซื้อขายและการจัดส่ง พร้อมทั้งส่งคลิปของท่านเข้ามาใน inbox แฟนเพจสำนักข่าว Skytime ครับ เราจะนำคลิปของท่านไปออกอากาศโปรโมทให้ในช่วงข่าวของเรา เผยแพร่ออกไปทั่วประเทศและทั่วโลกกันเลยนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับข่าวในวันนี้ แล้วกลับมาพบกับผม ทัวร์เมธีวัฒน์บุญทรัพย์ได้ใหม่อีกครั้งในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ